สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Drama Mentor ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์ที่คนคุยสบายหัว และคนฟังสบายใจค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับ
ฝนอาทรีวณิชตระกูลค่ะ
และตุ้มตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาเมาส์กันถึงเรื่องคนๆอีกแล้ว
อืม
นั่นคือเรื่อง
The Truman Show ค่ะ
นำแสดงโดย
เรื่องนี้คิดว่าคนน่าจะรู้จักเยอะนะ
จริง
อ่า จิมแคร์รี
ซึ่งเป็นนักแสดงที่ต้องบอกว่ามากความสามารถเนาะเขาเป็นนักแสดงตลกเลยล่ะ
ใช่ อืม
ที่ขึ้นชื่อในยุคยุคหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าพอมาเล่นเรื่องเนี้ยไม่ตลกนะ
ดูเป็นตลกร้ายอ่ะ
ตลกร้าย คือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นหนังตลกอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าดูจริงจัง่มากแล้วก็เขาเล่นดีมากเลย
ใช ใช
ครูชอบ่เขามากเลยจากเรื่องเนี้ย คือตอนเล่นหนังตลกก็ชอบ
แล้วใน
แต่ว่าพอเล่นเรื่องนี้รู้สึกว่าโหยเขาเก่งกว่าที่คิดเยอะ
แล้วบางทีรู้สึกว่า เขาเล่นแบบเนี้ยเป็นเขาเล่นได้คนเดียวด้วยนะ
ใช่
จังหวะของเขาวิธีการแสดงออกของเขาการมองการ จิม
อืมคือที่เล่นอันเนี้ยที่ชอบเป็นพิเศษอะเพราะทุกที่ acting ของจิมแคร์รีในหนังตลกอะมันจะเป็นแบบขยายเยอะๆอะค่ะ
อ่าใช
ดูว่าดูเป็นตัวการ์ตูนนะแต่อันเนี้ยดูเป็นมนุษย์ปกติ
่ อ่า
อืม
ดูเป็น ปกติแล้วจะเห็นเหมือนเป็นตัวการ์ตูนที่ประหลาดเนาะบิดเบี้ยวแต่อันเนี้ยเป็นการ์ตูนที่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
การ์ตูนรูปคนน่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
โอ้เรื่องราวว่าด้วยยังไงคะ
ว่าด้วย ไม่รู้จะเล่ายังไงดีเลย <laughs> อ่า
โลกที่ถูกสร้าง
อุ้ยเฉลยเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงอะว่าไหมล่ะคือตอนที่เราเริ่มต้นดูอะ
อ่า
ไม่รู้นะคะ
อ่ะใช่เราก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ดูไปหน่อยๆแล้วก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะนิดหน่อยแต่พอเฉลยตอนจบอะตกเก้าอี้อะ
โอ
เพราะว่าอ้าวอ้าวอ้าว
้
แล้วตอนจบนี่คือหนังใกล้จบแล้วจริงๆเลยนะคือก็เริ่มเอ๊ะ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 มาเรื่อยๆแล้วล่ะแต่ว่าไม่คิดว่าจะหรอ
อ่ะจริง
ใช่ไหมรู้สึกอย่างนี้ไหมคะตอนดู
อ๋อ คือตอนดูเนี่ยก็ยังงงๆเอ๊ะมันคนข้างนอกคนข้างในใครเป็นจริงใครเป็นปลอมกันแน่
อืม
จนในที่สุด ก็ได้เฉลยในตอนท้าย
พอเฉลยนั่นแหละใช่
ว่าเราอยู่ในโลกที่ถูกจัดวาง
ใช่ค่ะเป็นโลกเสมือน
อ่า
เหมือนแบบเป็นในหนังอะมันเหมือนเป็นโลกซ้อนนะคะเป็นโลกจริงที่คนอื่นๆอยู่ทั่วๆไปกับโลกที่ตัวละครเอกของเราเนี่ยทรูแมนเบอร์แบงค์เนี่ยอยู่
ค่ะ เป็นรายการเรียลิตี้
ใช่
อ่า
ที่ ออกอากาศทุกวัน24ชั่วโมงมาตั้งแต่ตัวละครทรูแมนเกิด
คุณพระ
อืมโดยที่ ผู้จัดโปรดิวเซอร์รายการเนี่ยค่ะก็สร้างรายการเนี้ยมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ อ่า
พัฒนามันมาเรื่อยๆเติมตัวละครเข้าไป
อ่า
หมายความว่าอะตัวละครโตขึ้นต้องการแต่งงานแล้วก็ใส่นักแสดงหญิงเพิ่มเข้าไป
อ่า
ให้เป็นเมียมีลูกอะไรเงี้ยค่ะสมมติ
อ่ะ
คือเข้าไปเรื่อย
ตัวทูแมนใช้ชีวิตอยู่ในรายการแต่ว่าตัวละครอื่นๆแวดล้อมนั้นคือสิ่งที่ถูกจัดวาง
ๆทั้งหมดเลยเพื่อนสนิท
ทั้งหมด อืม
อ่าต่างๆนานาใช่คนขับรถเมล์
คนขับรถเมล์ คนกวาดขยะ
คน คนเดินสวนไปสวนมาในถนน
อ่า
คนขายหนังสือพิมพ์
อ่า
ทุกคนที่เขาคิดว่าเป็นเนี่ยก็อยู่
คนที่เรามองเห็น
คนที่เรามองเห็นอยู่ละแวกบ้านหรือคนที่อยู่ในชีวิตอะค่ะ
อ่า
อาจจะไม่ต้องมีความสัมพันธ์ก็ได้นะเป็นตัวประกอบอยู่ในชีวิตอะเดินสวนกันที่ถนนอะทุกคนเป็นนักแสดงที่เขาจ้างมาหมดเลย
อ่า
น่ากลัวน่ากลัว
จริง ก็คือกลายเป็นเขาอยู่ในโลก ที่ถูกจัดวาง ในขณะเดียวกันที่เขาคิดว่านั่นคือความจริงของเขาแล้ว
อืม ใช่อ่าเราขอใช้คำว่าเป็นโลกเสมือนแล้วกันนะคะ
อ่าโลกเสมือน
โลกเสมือนในหนังนี้แล้วก็ในหนังอะค่ะก็ทำให้เห็นโลกสองโลกพร้อมๆกันแล้วคือเราก็เห็นทรูแมนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกเสมือนอันเนี้ยแบบไม่รู้ตัว
ค่ะ
กับ ชีวิตของคนจริงๆแล้วกันที่ดูรายการเขาอยู่
อ่านั่งดู Truman ผ่านจอโทรทัศน์อ่า
ทีวีเออตอนนั้นเออเขายังไม่ได้ดูผ่านมือถือเนาะ
ใช่ยังไม่ดูผ่านมือถือค่ะปี1998
เออ โอเค <laughs> ตัวละครก็แบบไปสมมุติว่าอ่ะหมายถึงคนที่อยู่ในชีวิตจริงอะนะคะไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารไปบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ดูทีวีไปด้วย
ก็เปิดช่อง True Man
เปิดไปเรื่อยๆรัน24 ชั่วโมงเหมือนเราดูชีวิตหมีแพนด้าอย่างนั้นนะคะสมัยก่อน
คุณพระ
<laughs> อย่างนั้นอะก็ดูไปว่าแบบอ่ะตอนนี้ทรูแมนจะทำยังไงนี่วันนี้ตื่นมาแล้วทรูแมนกินอะไร
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยโอ้น่ากลัวกระทั่งว่าของที่เขาใช้อะเช่นตื่นมาแล้วจะแปรงฟันอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นของสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ให้มา
อ่า
ใช้ยาสีฟันนี้สบู่อันนี้ ยาโกนหนวดอันนี้ครีมโกนหนวดไม่ใช่ยาโกนหนวด
ว่าไปก็เป็นเหมือนยุคหนึ่งของบ้านเราก็มีนะที่เป็นแบบว่ารายการเรียลิตี้ที่เราต้องนั่งดูคน24ชั่วโมงแบบนี้
ใช่ ใช่
แต่ทว่า
มันต่างกันตรงที่ว่าอย่างรายการเรียลตี้ที่ตามพูดถึงอ่ะ คนเล่นรู้ไงคะว่าเรากำลังจะเล่นรายการนี้เนาะเรากำลังจะสมัครไป
อ่า ร้องเพลงอ่า
เข้าสู่รายการนี้อ่ะแล้วเราต้องเก็บตัว3 เดือนสมมุตินะมีกล้องจับเราอยู่เนาะเออเราก็ต้องเขาเรียกว่าเราต้อง
อ่า
behave อะค่ะต้อง
มีการระมัดระวังบางอย่าง
ใช่
อ่า
ต่อให้แบบจะทำตัวไม่ดีหรือว่าตามสบายแค่ไหนก็ตามอ่ะคนเราก็มีสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่านี่ กล้องจับอยู่
ถูกจับจ้อง
ใช่คนดูอาจจะไม่ได้กำลังมองเราหรอกเขากำลังกล้องอาจจะตัดไปตรงอื่นคนไม่เห็นเราหรอกแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในรายการเราก็มีสำนึกที่จะระวังเบาๆอยู่แล้วล่ะ
ในขณะเดียวกันที่ True Man ไม่รู้
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยค่ะเขาก็คิดว่า เอาก็เหมือนเราอะที่บอกว่ามันเป็นตลกร้ายลองคิดดูสิคะว่าชีวิตเราเนี่ยที่เราคิดว่าเราก็อ๋อก็มีชีวิตของเราปกติแบบเนี้ยมีเพื่อนมีครอบครัวมีคนรู้จักเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม
เกิดสักวันหนึ่งความจริงมาเฉลยว่าเราก็เป็นตัวละคร ตัวหนึ่งที่
เหมือนทรูแมนใครส่องเราอยู่
ใครส่องเราอยู่ใครจัดชีวิตเราอยู่อย่างเงี้ย
โอ้
แล้วจริงๆแล้ว โอ้ยน่ากลัวจังเลยอะ
ซึ่งไอเดียนี้ของมันเนี่ยมันพยายามจะบอกอะไรเราคะครูว่า
เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปถึงว่าไอเดียบอกอะไรอยากจะชื่นชมไอเดียนี้
โอ้แต่ละ
สักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนที่ดูครูดูครั้งแรกในโรงหนังเนาะ
อวดอีกแล้ว
ไม่ได้อวดทำไมถึงชอบคิดว่าอวด
ก็เวลาครูบอกว่าครูได้ดูในโรงหนังอ่ะเดี๋ยวนี้เด็กๆอ่ะดูผ่าน Netflix กันทุกคนน่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนดูหนังอยู่
อารมณ์ในโรงหนังมันก็เลิศกว่าอยู่แล้วแต่ว่าแบบ
อ่ะมันก็ช่วยไม่ได้ถ้าจะคิดอย่างนั้น
เนาะยุคสมัยมันทำให้จอเล็กลงงงใจมากเลย
อ้าวแต่เดี๋ยวนี้คนก็ยังดูหนังอยู่นะคะ
แล้วแต่เรื่องเอา
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ก็แล้วแต่คนชอบอะแต่ว่าพอไปดูในโรงหนังอะ มันได้อรรถรสมากกว่าหรือเปล่าล่ะจอมันก็ใหญ่กว่า
โอ้โหจอก็ใหญ่กว่า
มันน่าตื่นเต้นแล้วมีคนร่วมชะตากรรมมันเป็นความรู้สึกร่วมนะคะการดูมหรสพร่วมกันเนี่ยถูกปะล่ะ
อ่ะถูก ถูก
นั่นแหละคือพอดูหนแรกรู้สึกโอ้โหคิดได้ไงเนี่ยพล็อตเนี้ย
เอาอะไรมาคิดเนาะ
เออคือจริงๆแล้วมัน จะว่าไปนะทำไมเราถึงคิดอย่างเขาไม่ได้มันไม่ได้มันมหัศจรรย์นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันไม่ได้เป็นพล็อตโลกแตกแบบ
หนูว่า What if ของเขามาแรงมากเลยนะอันเนี้ย
นึกออกไหม ใช่ใช่ใช่
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกเสมือนจริง
อืม
โดยที่มีคนจับจ้องเรากับเรียลิตี้อุตายละ
ใช่แล้วก็ทุกคนเป็นนักแสดงประกอบในชีวิตเราหมดเลยอะ
อืม
อย่างเงี้ยโอ้มัน
แล้วทุนของ production เนี้ยหนูว่าถ้าทำจริงอ่ะเมืองไทยทำได้นะ
ทำได้ค่ะ
เนาะ
อืม
อุ๊ย เราน่าจะคิดอะไรอย่างนี้บ้าง
ดีงาม เออเขาคิดไปละ <laughs> เราต้องคิดแหวกแหวกไป
เออแต่พอเราอยากคิดอะไรแปลกๆมันก็แปลกไม่สุดน่ะ
อืม
เนาะดันเราดันไม่เชื่อเรารู้สึกว่าแบบนี้ควรเกิดในหนังฝรั่งมากกว่าของไทยมันเป็น
นั่นแหละ ใช่
เหมือนความเชื่อยังเป็นศาสนาผีอยู่อะค่ะ
มันอะไม่มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าพอทำออกมาแล้วมันก็มีความแฟนตาซีได้ในระดับที่เหมาะสมอะไม่งั้นมันจะดูเป็น คนไม่เชื่อค่ะ
อ่ะจริง
นี่เป็นโลกสร้างขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
มันจะกลายเป็นจักรวงได้
เออแต่โลกของ True Man กับโลกของชีวิตจริงอะ มันค่อนข้าง มันไม่ได้ต่างกันมากอะ
อ่ะใช่ ทรูแมนอาจจะแบบว่าถูกจัดวางหมู่บ้านหน้าตาสวยงามแต่โลกความจริงก็คือก็มีหมู่บ้านหน้าตาสวยงามนะแต่ทรูแมน่
ถูกไหม ใช
ชีวิตของทรูแมนดันเป็นชีวิตที่มีอุปสรรคแบบรับได้อะ
ใช่เออใช่ใช่พอจัดวางแล้วอะ มันก็อย่างที่เราเคยพูดกันเสมอเลยนะคะว่าชีวิต ชีวิตจริงกับละครมันต่างกันตรงที่ว่าละครมันต้องการอุปสรรคเพื่อให้คนดูดูสนุกใช่ป่ะ
ใช่ตัวละครสู้อุปสรรคเต็มที่
แต่ชีวิต ใช่ใช่ค่ะพยายามเอาชนะไปอย่างเงี้ยได้ไม่ได้ช่างมันแต่ก็พยายามแหละชีวิตจริงคนเราก็มีอุปสรรคคราวนี้พอจะทำให้ชีวิต True Man เป็นชีวิตที่คนอยากดู ตัวละครก็เจออุปสรรคคนสร้างก็ใส่อุปสรรคให้ทรูแมนก็สู้ไปแล้วคนดูก็ลุ้นนะว่าแบบ
เนาะ
จะ
รอดไหมวะ
ทำไหมทำได้ไหมคือเขาก็ไม่ได้ช่วยนะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะคะบางทีก็ใส่อุปสรรคเพิ่มเข้ามาอีกเพื่อให้เรื่องมันสนุก่ขึ้นเนี้ยหรือบางทีก็ส่งตัวช่วยไปแล้วก็ดูมันเหมือนดูเหตุการณ์สดอะดู
อ่าใช
reaction ว่าทรูแมนจะทำอะไรอะ
แล้วเราจะจ้างนักแสดงคนไหนเข้าไปเล่นข้างๆเขาให้เขา
เออ
รู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
นี่แล้วความสนุกอีกอย่างหนึ่งคือนึกออกค่ะคือ สมมุติว่าทรูแมนเริ่มเอะเอะหรือกำลังเริ่มมีอะไรผิดแปลกไป เขาก็จะส่งมันจะมีการแก้สถานการณ์สดอะ ด้วยการส่งใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นนักแสดงที่มีอยู่แล้วในเรื่องเข้าไปแก้ต่าง
อ๋อ เบี่ยงเบนความสนใจให้ข้อมูลใหม่
เบี่ยงเบนความสนใจใช่เพื่อทำให้ทุกอย่างดูปกติ
ทำให้เชื่อใจ
ใช่หรือถ้าไม่สามารถใช้คนที่มีอยู่แล้วได้ก็จะเติมตัวละครใหม่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วอ่ะมันเหมือนกับว่า มันเริ่มมาเป็นแบบนี้ได้เพราะว่า เขาเริ่มมีคำถามกับชีวิตไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อคนที่ถูกใช้บ่อยๆอ่ะก็คือคนใกล้ชิดคือเพื่อนสนิท
อ่า
คือเมีย
เพื่อนสนิทเมีย
อืม เพื่อนสนิทและเมียไม่ใช่เพื่อนสนิทเมีย <laughs> คนละคน
หรือแม้กระทั่ง อ๋อไม่ขอโทษค่ะ
เออ
เพื่อนสนิทเอ่ยคนในครอบครัวเมียเอ่ยอะไรเอ่ย
อะไรอย่างเงี้ยใช่เพื่อเอาไป ให้แก้ต่างบางทีคนเหล่านี้ก็ได้รับบรีฟมาจากผู้จัดไงว่าจะต้อง
เกิดปัญหานี้ต้องพาเขาไปคิดแบบนี้
เออจะต้อง ทำยังไงให้ทรูแมนคิดไปอีกอย่างหนึ่งให้ได้อะไรเงี้ยแล้วคนดูก็ลุ้นว่าอุ๊ยความจะแตกหรือยังอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อุ้ยมีหลายอันเลยนะคะว่า Truman จะผ่านอุปสรรคไปได้ไหมหรือ Truman จะรู้ความจริงหรือเปล่า
ซึ่งห้ามรู้นะคะ
ซึ่งห้ามรู้ใช่
เพราะว่ารายการเราไม่ได้จะเลิกทำเราจะทำจริงๆเจ้าของรายการคงคาดว่าจะทำจนทรูแมนตายอะ
ซึ่งจริงๆแล้ว Truman ก็น่าจะ30 กว่าแล้วนะตอนที่อยู่ในเรื่องอ่ะ
ทำไปเรื่อยๆใช่ ใช่แต่อันนี้คือตั้งแต่เกิดเลยนะเด็กคนนี้อยู่ในรายการเนี้ยคือคนดูทั่วประเทศอะเห็น
ดูหมีแพนด้าจนหมีแพนด้ามีลูกอ่ะ
ใช่เห็นพัฒนาการของทรูแมนของเด็กคนนี้มาตั้งแต่เกิดก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวถูกไหมคะเอาเหมือนมีแพนด้าอย่างเงี้ยเราก็ดูไปเรื่อยๆดูไปวันนี้ทำอะไร
อ๋อเป็น เออ
คนอาจจะไม่ได้ติดตามตลอดหรอกแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะ
อ๋อรู้สึกผูกพันไปแล้ว
ใช่ดูมหาชนมากๆดูเป็นคนของมวลมหาประชาชน
ซึ่งในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยไอเดียเนี้ยมันทำให้เห็นไหมครับว่าตัวทูแมนเนี่ยต้องคือทูแมนโตมาเป็นคนธรรมดา
ใช่
ซึ่งแม้จะมีอุปสรรคที่เขารับได้ผ่านไปได้แต่เขาก็ต้องสู้
อืม
มันเริ่มมายากแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เขาเริ่มมีคำถามกับชีวิตเนาะ
ใช่
ปลายทางอีกฝั่งหนึ่งของทะเลคืออะไร หรือมีความแปลกๆที่ทำให้เขารู้สึกว่า ทำไมทุกคน ดูต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่าง
บางทีแบบรายการอาจจะลุ้นอะไรบางอย่างเลย
ชอบเวลาที่แบบทุกคนล้วนเลิกลักใส่กันแล้วเขาก็เลิกลักแล้วเขาก็จับได้แต่ทุกคนก็ ยิ่งทุกคนพยายามทำเฉยก็เห็นความเลิกลักนั้นนะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราดูเราก็ลุ้นไปด้วยนะว่าจะยังไงอ่ะโอเคให้กลับมาสู่สิ่งที่ตามถามค้างไว้ตะกี้นี้ว่าอะไรนะคะ
อืม ไอเดียเนี้ยมันทำให้เราแบบว่าตกตะกอนอะไรได้จากมัน
ไอเดีย อืม
นี่คิดว่าเรื่องการแบบว่าอยู่ใน
ครู
safe zone นะ
อ่ายังไงคะ
คือจริงๆแล้วอะหนูรู้สึกว่าตัวโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นเหมือนแบบ พ่อแม่หรือว่าเป็นพระเจ้าที่เรากับว่าเราก็เชื่อว่าอาจจะมีการถูกจัดวางบางอย่างในชีวิตมาได้อะ
อืม
แต่เอาเข้าจริงถึงเวลาจริงๆแล้วว่าเราก็ต้องค้นพบแล้วก็เผชิญสิ่งที่อยู่นอกโลกเสมือนจริงนี้หรือว่าออกไปหาความจริงที่มัน อยู่นอก comfort zone ที่เราใช้ชีวิตแล้วคือ Truman Show ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานกลับบ้านเจอเมียนอนทุกวันแบบเนี้ยแล้ววันหนึ่งมันก็ต้อง วันหนึ่งชีวิตมันต้องเดินดำเนินไปข้างหน้าคำถามในชีวิตอาจจะมีมากขึ้นว่าเอออยู่ทำไมทำอะไรเพื่อใครยังไง ทุกอย่างมันคือเผชิญสิ่งที่เราไม่รู้จักทั้งหมดเลยอะก็ออกจาก safe zone ไปไปเจอมันไปทำความรู้จักกับมันแล้วก็ใช้ชีวิตให้รอดต่อไป
อืม
แบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเออมันให้แรงใจได้มันได้แรงอะเนาะ แต่แล้วยืมภาษาใต้ของเพื่อนมามันได้แรงว่าแบบ เราจะต้องเรากล้าที่จะออกจาก safe zone ได้นะ เออไม่งั้นเราก็จะเป็นเหมือน Truman Show ที่ทุกอย่างจำเจอยู่กับที่แบบนี้ทุกวัน
คือสนับสนุนให้คน
ออกจาก safe zone
safe zone อ่าฮะ
เออ
ออกไปมีหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเอง
หาอะไรใหม่
ซึ่งมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้เราก็ต้องเสี่ยงถูกไหมคะ
ๆต้องเสี่ยงชีวิตก็ต้องเสี่ยงบ้าง
ต้องเสี่ยงบ้างใช่
อืม
แต่ว่านี่คิดถึงแต่ละเรียกตัวเองว่านี่
นี่ดูแบล
เป็นคนสมัยใหม่ไหมนี่
แบลแบลแบลดีชอบ
นี่ค่ะนี่คิดว่า
ทำไมพูดซ้ำด้วยอ่ะ
ก็อยากย้ำไงพอใช้เป็นแล้วก็จะใช้นี่คิดว่า
โอเค
เออ <laughs> อย่าหัวเราะสิคือบางทีก็ติดนะพูดตามแล้วก็แบบงงอุ้ยฉันก็ใช้ละอ่ะเอาใหม่นะคะอีกรอบหนึ่งนี่คิดว่าเป็นเรื่องของอิสรภาพค่ะ
อืม
คือตัวละครอ่ะก็โยงกับที่ตามพูดตะกี้นี้แหละว่าเขามีชีวิตอยู่ในโลกเสมือนที่มีคนสร้างขึ้นมันก็ปลอดภัยดี นะแต่ว่า เขาไม่ได้มี อิสรภาพที่จะไม่ได้มีอิสระที่จะเลือกในสิ่งที่เขา ที่ตามใจเขาจริงๆอะ
ที่แท้ทรู
ที่แท้ทรูใช่ตัวละครน่ะคิดว่าตัวเองมีอิสระนะ
อ่าใช
จริงๆแล้วตัวละค่รไม่รู้ตัวคิดว่าตัวเองเป็นคนเลือกฉันอยากจะนั่งกินเบียร์ตรงนี้ ฝนตกฉันอยากจะหลบฝน
อ่า
ก็เลยขยับไปนิดนึงเอ้าตรงนี้ฝนไม่ตกแล้วแต่หารู้ไหมว่าจริงๆฝนที่ตกลงมานั้นก็เป็นสิ่งที่รายการทำขึ้น
โครงการฝนเทียม
โครงการฝนเทียมอยู่ตรงหัวขยับไปนิดนึงอ้าวตรงนี้ไม่มีฝนนี่ตัวละครก็อาจจะ
แห้ง
แปลกใจว่าอุ้ยตายฝนตกไม่ทั่วฟ้าเหรอขยับไม่ใช่ไม่ทั่วฟ้าแค่แบบ สี่เหลี่ยมที่ตัวเองนั่งอยู่ตรงเนี้ยเออตรงนี้มี
แค่กระหย่อมนี่เองเหรอ
เอฟเฟกต์น้ำฝนตกลงมาแต่ขยับไปนิดนึงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คิดว่าเขาเลือกแล้วที่ฉันจะอยากตัวแห้งฉันเลยขยับ
อืม
แต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นการยกตัวอย่างเล็กๆให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วตัวละครไม่ได้มีอิสระที่แท้จริงอ่ะ
อ่า
มันเป็นอิสระที่ คนสร้างอะค่ะโปรดิวเซอร์อะครูชอบตัวละครตัวนี้นะ ที่เอ็ดแฮร์ริสเล่นนะคะเป็นชื่อคริสตอฟในเรื่องเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยเหมือนพระเจ้าที่เหมือนพระพรหมไหม
อ่า
ในความเชื่อแบบของ ฮินดูเนาะที่เป็นผู้สร้างอะค่ะสร้างนู้นสร้างนี้สร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมา
ฮินดู ซึ่งเก่งนะเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดทูแมนคิดหนึ่งอย่างได้เขาจะเอาสิ่งที่สองไปขัดคิดสิ่งที่สองได้เขาจะเอาสิ่งที่สามไปขัด
อืม ใช่ ใช่ถ้าพูดถึงในแง่ของการสร้างเรื่องสร้างบทน่ะ ตัวคริสตอฟเนี่ยตัวโปรดิวเซอร์นี่เก่งมากเลยคือ
นางตัวดีเลยล่ะ
ต้องแบบ คือเป็นบทละครที่เขียนขึ้นมาแล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ตัวละครทรูแมนตลอดเลยอะ
ใช
ไม่ได้บทที่เขียนมาแล้วนักแสดงเอาไปท่องแล้วเล่นตามอะ
่ อ่า
หรือว่าซ้อมกันมาแล้วเล่นตามนั้นแต่ว่า เหนื่อยกับการคงเป็นรายการที่เครียดสำหรับคนทำนะเพราะว่าต้องคิดสดมากว่าวันนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรให้ตานี่บ้างเพื่อไม่ให้ความแตกและเพื่อให้คนดูอยากดูต่อให้เรื่องสนุกเงี้ยค่ะเนาะแต่นั่นแหละอะกลับมาสู่อันนี้ว่าจริงๆแล้วตัวละครไม่ได้มีอิสระอย่างแท้จริงเลย
อ่า ใช่ อิสระ อืม
นะคะแล้วก็พอตอนใกล้จบอะที่ในที่สุดแล้วตัวละครเริ่มรู้ละว่าชีวิตนี้ฉัน เป็นชีวิตที่มี
ถูกครอบไว้
ถูกครอบไว้มีคนสร้างเราขึ้นมามีคนสร้างเรื่องทั้งหมดอะ มันมี moment เล็กๆในหนังที่ตัวละครต้องเลือกอะว่า
อ่าฮะ
เลือกออกจาก comfort zone ที่ตามว่าเพื่อไปมีชีวิตของตัวเองออกไปจากรายการเนี้ย
อืม
ไปมีชีวิตของตัวเองที่จะ ได้ตัดสินใจเองได้มีทางเลือกเองใช้มีอิสระเต็มที่อะ จะเอายังไงดีแล้วคนดูก็ลุ้นสุดตัวเลย
อืม
คนดูที่ตามดูแบบดูไปเพลินๆมาชั่วชีวิตของ
อืม
Truman เนี่ยค่ะที่ตอนแรกคนดูก็อาจจะก็คนดูก็ชอบดูดูไปเรื่อยๆเพลินๆเป็นเพื่อนกันมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากเลิกดูนี่
ไม่ได้อยากให้เขาหายไปไหน
ก็ยังอยากดูต่อไปอย่างเงี้ย ก็ลุ้นนะคะคนก็ลุ้นหนักเลยว่าจะเอายังไงตัวคนสร้างอ่ะมั่นใจมากนะว่า
อืม
Truman ยังไงก็ ต้องอยู่ในเนี้ยเพราะว่า
เนาะ
มันเป็น comfort zone อ่ะเธอจะกล้าออกไปได้ยังไง
อืม
มันเป็นโลกใหม่ที่เธอไม่รู้จักเลยนะ
อืม
กล้าดียังไงอะไรเงี้ยก็ <laughs> มั่นใจมากอะไรเงี้ยค่ะหนังก็แบบอันนี้เป็นไคลแม็กซ์นะพูดถึงเป็นไคลแม็กซ์ที่น่าสนใจมากอะค่ะ
กล้าดียังไงเลยนะ เนาะเพราะเขาเอาทุ กอุปสรรคมาขวางไว้เพื่อแบบเธอต้องไม่กล้าออกแน่
ใช่ขอพูดถึงไคลแม็กซ์นิดนึงคือไคลแม็กซ์อะตามที่แบบว่าเคยพูดเสมอเลยว่ามันเป็นจุด มันเป็นช่วงเวลาสั้นจิ๋วอะ ไคลแม็กซ์มันลากยาวไม่ได้ไงคะไม่งั้นคนจะเบื่อ
ๆอือหือ
มันก็สั้นมากๆเลยอะที่จะแบบเป็นเสี้ยววินาทีก็ได้ที่ตัวละครต้องเจอต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ตัดสินใจ
ตัวละครนี้ก็ทำแบบนั้นเลยคือแป๊บเดียวก็คิดได้เลยว่าจะเอายังไง
อือหือ
จะเลือกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงอุตะเนาะ
อุตะมากอืม
อืม แล้วก็เดินออกไปหาอิสรภาพของตัวเอง
ใช่
โอ้ลดอยู่นะ
เลิศค่ะขอแถมถ่ายในแถมท้ายแถมถ่ายแถมท้ายนิดนึงได้ไหมคะว่าชอบนักแสดงหญิงแหละนอกจากจิมแคร์รีแล้วอะ
แถมถ่าย นอกจากโปรดิวเซอร์ของจิมแคร์รีนักแสดงหญิงที่เล่นเป็นภรรยา
เออ ใช่ลอร่ารินนี่
อ่า
ชอบเขาดูคือดูแล้วรู้สึกว่าอุ้ยตัวละครตัวนี้ดูเป็นคนที่ดูเป็นแบบฉบับผู้หญิงอเมริกัน
ยังไงคะ
มากๆคือในเรื่องก็แบบผมทองทองหน้ายิ้มตลอดเวลาค่ะ
เป็นทีม support
เออ support คือต่อให้ในใจจะว้าวุ่นแค่ไหนว่าโอ้ฉันต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงโดน brief มาแบบนี้ต้องแก้สถานการณ์ตอนนี้ทรูแมนเริ่มจับได้แล้วหรือกำลังจิตตกกำลังฉันจะโดนบีบคอไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
อือหือ
ยิ้มตลอดเวลาค่ะ
อืม
จับไม่ได้เลยว่าในใจว้าวุ่นอะไรแค่ไหนมันดูเป็นแบบอเมริกันอเมริกันอะ
อืมเก็บซ่อนความวุ่นวายใจไว้
ใช่
เผชิญหน้าแล้วบอกแต่เรื่องดี
ใช่ยิ้มหวาน
ดูเป็นการหลอกๆนิดนึงเนาะ
บางทีตาก็แข็งนะแต่ว่าปากฉีกยิ้มแล้วเขาแบบคือเขาสวยนะแต่ว่ามันแอบน่ากลัวค่ะ
เออ เออ
น่ากลัวแล้วนักแสดงเล่นดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตายละ แบบว่า เหมือนอะไรนะข้างนอกสดใสข้างในตาติ้งโหน่งก็ไม่ใช่เนาะ
<laughs> ค่ะ
โอ้เอาล่ะจากเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีอิสระอยู่ตรงไหนหรือว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ใน safe zone ใดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และอย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราได้ในทุกๆสัปดาห์ Anchor Spotify Google Podcast Facebook Fanpage YouTube และ
Instagram ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
วันนี้ต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ